ผมเคยมักชนคนมักไหลนะครับเด้อวันนี้จิมาผัดปลาดุกครับผมผัดปลาดุก นี่เครื่องเครื่องแกงตำ เนี่ย แซ่บครับอันนี้ใส่ บ่ให้มันข้าวครับทอดใส่น้ำทอด ทอดกรอบๆครับพี่น้อง ตำเครื่องครับ อันนี้เครื่อง เครื่องเพชรครับตำ
เป็นผัวเมียกันได้จริงๆเว้ย
เอาโอ้ยอดดีครับผม
อะไร TikTok ไว้ก่อน
ครับเครื่องแกงพี่น้อง สูตร สูตรคนมักไหลครับ ครับปลาดุกทอดกรอบๆเมืองคนทอดครับ เมืองคนทอดครับ เมียลงมือเองครับวันนี้ ทอดกรอบๆ เอาเป็กกัน <laughs> เป็นมากินเราครับแค่เรา ทอดกรอบๆ มากินน้ำกันนะครับพี่น้อง มันหยุดครับหาเมนู ครับกับบรรยากาศ อากาศมันม่วนวันหยุด หาแนวเก็บ ครับ เสียตัวเพิ่นมาเล่นน้ำครับผม เพิ่นหิวปลาดุกกับเรามา ลาปากผมด้วยยังวะ มานบอลมาสั่นมาขึ้นนี่แมนยู กินเต็มเต็มมาสั่น
บอลหี
ครับผม <coughs> สูตรน้ำราดครับ อันนี้สูตรราดปลา เกี่ยวให้ ราดปี สูตร สูตรเซฟกระทะรั่วเองครับผม ไอ ปลาดุกกิโลหนึ่งครับเฮ็ดสองเมนูครับมื้อนี้ เฮ็ดราดน้ำปลาครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม เสร็จแล้วครับผมหนึ่งเมนู เมนูต่อไปครับ ผัด ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม วันนี้มาสองเมนูครับ ผัดเผ็ดปลาดุกกับปลาดุกราดน้ำปลา เครื่องแกงตามเองครับผม สูตรเชฟกระทะรั่ว โอ้ย ต้องเคาะโคกแน่ครับมันจึงสิแซ่บ ผัดให้เครื่องแกงมันสุกนิดน้อยครับ ผมว่าน้ำมันมันหน่อยไปหดหดเดี๋ยวสิใหม่ใส่นิดหน่อย สูตรสายไหลครับสูตรนี้ เผ็ดออกฮ้อนถึงใจแน่นอน ใส่ปลาดุกแล้วครับผม ไม่แล้วพี่น้อง ว้าย สุดยอดเลยครับ แป้งนัวแป้งนัว โอ้ตวง ลืมเปิดไว้ ตามปีกกันหน่อย
เฮ้ย
เอาหน่อย เอาโคเล่ครับมัน ยอดครับพี่น้อง ผม เรียบร้อยครับผม คนไร้สีมุน พ่อ เอาถ่ายถ่ายภาพนี้ครับ
อ๋อ
เอาเคลียร์เคลียร์
สามชั่วโมงผ่านไป
เคลียร์ออกหน่อยดิ
ถ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวจะเคลียร์เคลียร์ นี่ครับเสร็จแล้วครับสองเมนู